มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลและป้าแต๋นและโทรศัพท์จับพิรุธได้เต็มๆค่ะ จากเหตุการณ์น้องชมพู่นะคะหายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอก ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม ก่อนพบเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟที่บ้านกกอกห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม จนเวลาผ่านมา หนึ่ง ปีกว่า เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ตำรวจจึงได้ขอศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล ใน สาม ข้อหานะคะ ต่อมาวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ลุงพลพร้อมด้วยป้าแตน ภรรยาของลุงพลแล้วก็นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความได้เดินทางพบตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนถูกแจ้งข้อกล่าวหาและก็นำตัวมาลงบันทึกที่สน.ปทุมวัน จากนั้นนะคะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ต่อไปที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุรับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อ เบื้องต้นนะคะพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันเปิดเผยว่าลุงพลนะคะให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา สำหรับความคืบหน้านะคะรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับแนวทางการสืบสวนคลี่คลายคดีนี้นะคะ ชุดสืบสวนพบพิรุธจากคำให้การของลุงพลตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ หลายประเด็นเลยค่ะโดยเฉพาะประเด็นหนึ่งก็คือมีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่น ทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนที่ท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอกแต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบที่โทรศัพท์มือถือของลุงพล ทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้น และลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนเองไปใส่ในเครื่องของป้าแตน ซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบสองซิมดังนั้นลุงพลจึงต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ที่ว่าป้าแตนจะโทรหาลุงพล เพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัว ต่อมานะคะทีมสืบสวนสอบสวนของลุงพลเรื่องโทรศัพท์มือถืออีกครั้งก่อนยอมรับว่าได้ขายไปแล้วนะคะตอนนี้ใช้ร่วมกับภรรยา แต่เมื่อถามถึงคำให้การที่อ้างว่าโทรศัพท์ภรรยาโทรมาเรื่องน้องชมพู่ปรากฏว่าลุงพลได้อ้างว่าจำไม่ได้แล้วว่าให้การอะไรไป ประเด็นนี้นะคะจึงเป็นพิรุธข้อหนึ่งที่เป็นข้อสำคัญค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Fish Pro ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ